ความเศร้ากับมีแก่เจ้าคือเก่าละเด้อ
สวัสดีครับ
น้องกัน
ความเศร้า
น้องกันเดอะโกสเลยดู
อย่าให้มี
ความเศร้าอย่าให้มี ความทุกข์ก็อย่าให้มี
จะอีหยัง
เอียงวะ กินข้าวให้กินให้แซ่บ
อุ้ยแว่นแว่นของอาร์ตใช่ปะ เขาแบงค์ใครอ่ะ
แบงค์บอส อาร์ตของบอสนะ
เราจะกลับ โรงแรมก่อน
เราเดินไปเหรอ
เดินไปตรงไปอย่างเดียว
เดินเหรอจ๊ะ
เดินเดินก็คือหอบขึ้นเลยนะคะ
ไม่หอบหรอกฉันมา
ไม่ไม่เออเดี๋ยวจะนั่งแท็กซี่ก็ได้ค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เกือบเป็นลม
มันมันมันไกลขนาดนั้นเหรอ
ก็ไม่ได้ไกลขนาด
กิโลนิด
ไม่รู้
หนึ่งจุดสี่กิโล
สี่กิโลกับสิบกิโลสิบนาที
ของแม่หรือเปล่า
ไม่รู้แล้วแต่
ไม่กี่กี่หกนาที
แล้วแต่นะ
นี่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  จริงว่ะ พูดจริงว่ะ
ของใครอ่ะ
โอเคจุกจิ๊บ
ป้าแม่
เอาตัวพี่
ทำไม
พี่เล็กกระเป๋า พี่เล็กค่ะ
เราเดินจริงหรอ
อันนี้มาจากฟินคลับขอนแก่นนะครับ แล้วก็อันนี้ฟินคลับขอนแก่นเหมือนกันบัส อันนี้ก็ฟินคลับขอนแก่นนะครับอุ้ยคนอะไร
หล่อขนาดนี้
เออแหละใช่ไหมครับ
เขาอย่างว่ารอเบอร์เซนตาว่าสันประทากูใส่ห้องห้องหน้ากูว่าบักคือบักคือกูงงมาก
งงมาก
อันนี้ใครครับเนี่ยเฮ้ยสวยมากในกล้องแบบลดมากตัวจริงก็ยิ่งกว่าเอา
กว่าอะไร
เขานี่แหละเร็วๆเอาโอ้ยในกล้องได้อยู่นะเหมือนสาวญี่ปุ่นเลยอันนี้ลูกสาวพี่เล็กแบนโซนะครับ
หลบก่อนนะคะ
อันนี้ลูกชายพี่เล็กแบนโซไหมนี่
ใช่ครับ
อันนี้เขาเป็นดารามาก่อนนะครับ ตอนนี้เขาเป็นดาอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยเขาเนี่ย
ดา
ตะกร้าบอกแล้วนะ
ยังมีกล้าออกได้เลยครับไม่มีของแล้ว
เล่นแขนไหม ลี ลำแฮลำแฮไล่แซ่ลืนแย่ลุยแย่ลีแน่นะแล้วอะไรใส่กางเกงไล่แน่นะ
โอ้
แล้วมันก็เลยลูกแฟ่
มันก็เป็นสระเอมาเลย
เยื่อหลัง หลังแฉ ทั้งเสลดทั้งสระอุปนกันแม่แม่พนะบอส
ผมดูดู
ใช่ใช่
ลีซี่ลาโนบอก
ตัวพี่เนี่ย
อ๋อ
ไม่เล็กเอาเอาตัวเอสแบนโซ
เอาลางยุงปะล่ะนี่พี่เล็กเราอยากยางสีเรื่องไหน จะเดินบอก
ลินนะฝนลินลินนะ
ไม่เธอเรียกรถ
เดินมาขึ้นตรงโน้นบอก
เธอเรียกรถ
มาเดินมาขึ้น
กระเป๋าที่ไหนอ่ะ
รถจอดอยู่ตรงนี้
แค่ตรงนี้ของพี่อ่ะเธอเรียก
อ๋ออยากได้เทพรักฉันไงอยากได้ชื่อฉัน
ฉันมีหมวกจ้ะเห็นไหมใครด่าใช่ไหมชุดนี้มานี่ชุดกันฝนของจริงขอลอง
ใครด่าใครพูดใครแซมมี่หรือเปล่าไม่แซมหรือเปล่า
บินขับพูดจ้า
จะถึงเหรอเนี่ย
อาร์ตไอ้ไออาร์ตไปนะ ช็อปเปอร์ก็เอาเอาสุบหัวเลย เอาสุบเลยเชื้อบอส
จริงๆหนูเดินกลับมาแล้ว
สแตมอย่างงอนพี่อาร์ตสิโอ้ยอะไรก็มีแต่งอนพี่อาร์ตงง
หนูไม่เคยงอนใคร
สองอันสามอัน
แล้วแม่ไปพูดเขาทำไม
น้องโฟกฟินขับลาออกจากร้านหรือยังเขาถาม
ยังยังครับยังวันที่หนึ่งสิงหาเจอกันนะครับกับน้องโฟกฟินคลับแล้วก็
อันนี้มาอันนี้มากับบอสบิ๊กบอสเล็ก
ใช่มากับบอสบิ๊กบอสเล็กครับ
อันนี้น้องอะไรน้องกล้องฟินคลับบอก
น้องโฟกกล้องวายุครับ
โอ้กล้องโตเกียว
ครับ
ใส่น้องอาร์ตน่ะ
สวัสดีครับ
คือว่าเพชรอย่างมากมึงดู
เฮ้ยมีอันจะเป้าครับผมทำเบิ้งทีเดียว
โอ้ยเมื่อยน้ำ
เบิ้งทีเดียวเบิ้งทีเดียว
มีคนเน้นเธอที่เยอรมัน
เอาเพลงตอมอดูเอาเพลงนี้หน่อยใครใครใครน้องที่ชอบมิกเร็ว สาวเล่าไต่เร็ว
สาวเล่าไตเฮ็ดบาปหัวใจอายเธอน้อง
เดินเหรอ ฮะ ฉันเดินพี่เล็กก็ได้ฉันโอเคอยู่ พี่เล็กเดินพอพี่เล็กต้องเดินอยู่แล้วแหละ
อย่าบอกอุ้ยเธออย่าทำให้ฉันรู้สึกผิดสิ
啊，是我的那个的，是是是上啊，你刚刚其实，刚刚的是过来哈边是，是俺的的，俺们是是刚就懂得是的的。 ไปทางไหนคะ
ไม่เดี๋ยวเรา
ไปไซนี่
ไม่มันไฟ
พูดถึงย่างเนี่ย
เราต้องเดินตรงไปเรื่อยๆไม่เดินเธอก็ขึ้นรถไปสิ
ไม่ฉันเดินเป็นเพื่อนพี่เล็ก
ตอนแรกนึกว่าเสียง
เลย
เขาประกาศใหม่
วาง
อ่านฟังบ่ออก
ทำไมอ่ะทำไมทำไมกัน
เขาจะขึ้นรถครับ
เขาไม่เรียก
เสียงมากัน
ต้มปลา
เวลาแบบแห้งๆเลย
รายการอะไร
ฮะ รายการหน้า หน้าเก่า
เขาขึ้นกันแล้วหนู
ไปเป็นลูกเพื่ออะไรอยากขึ้นรถ
ผู้ประสบภัย
ถ้าแต่เป็นคนดีเหรอลูก
ใช่
เป็นคนไม่ดีบ้างก็ได้นะลูก
ช่วงนี้หนูกำลัง
อยากเดินกับพี่ก็บอก
โอ๊ยใครจะไปอยากได้
บอกกล้าขึ้นรถห่วงไออาร์ตห่วงพี่อาร์ตมาก
พี่ก็บอกตามเต็มกลับมาก็ได้
โอ้ย
พี่ไปขึ้นรถเลย
พี่อาจจะหาย
เหนื่อยมาก เมื่อยกับอะไรอย่างนี้
นี่ไง นัตนัตตี้ไปขอพรว่าอยากมีแฟนสุดท้ายได้จุ๊บกันกับใครนะ
ปองกี้
อ๋อ สมหวังแน่เด้อเทพเจ้าไต้หวัน
อ๋อนี่ไงน้ำหวานฉันจะพาน้องเขาวันไหนจะ วัดหลงซานเหรอ
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับผม
ปกติมึงอยู่ห้าน้องไปห้าวเมียทั้งไต้หวันเด้อ
โอ้ย
น้องมันให้มายิ่งคือบกบกบบอยู่
นี่
ผมชอบสาวรุ่นใหญ่
อ๋อ เป็นกูจริงจังวะ
บอยเฮาอย่าฝ่า
มักแล้วเนาะอย่างว่ามักแล้วละ
มักแล้วนะ
มักเจ้าอย่างไง
มักแล้วเด้อ
เลยครับเลยครับ
ได้ค่ะมาลา มาลาค่ะ
ทุกคนลิ้นแข็งนี่ มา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 
ต้องทาเรียนจังหวัดพันยาง
เขามีหมวกค่ะเขามีลูกเล่น
ใส่หมวกเอาหมวกกูนะ เรามีเวลายี่สิบยี่สิบสาม
ไม่อันนี้คือรายการอะไรนี่
รายการใหม่ไงช่องใหม่
โอ้กดลงไงนะ
ใต้เตียงโตเกียว
โอ้
ใครเป็น creator ใครเป็นคนตัด
ยังไงตัดเองเดี๋ยวคอยดูช่องใหม่
เศร้าเนี่ยใต้เตียงโตเกียว
เร็วเร็ว
เจ็ดวิเจ็ดวิ
ดูอย่างนี้เราซื้อเสื้อกัน
ว่าอะไรมาแต่งตัวอันนั้นอันนี้อัน อันนั้นอันนี้เอิงเอยบริษัทสมนามัน
บางบางบางแรกได้ยินว่าใส่เสื้อผมมาทำไม สมบังแล้วบ่
สมบังแล้วกูบอกแล้ว
โอ้ยใครจะไปเก่าตากล้อง
วิดูกล้องเลี้ยวขวา
อันนี้ไม่ว่า
รถไทยเหรอ
ตอนนี้เขาไม่นวด
ไม่เอาไม่เอาวิ่ง
ตอนนี้เขาเตรียมแล้ว
แห้งนะครับ
ศาสตร์แบบ
บอดี้อ่อนนี่นวดอ่อน
อันนี้ก็เลยมาทำรายการเรียลลิตี้ลงเหมือนยูทูบแค่นั้นขาย
ฮะ
สวัสดีนะพี่น้องเอ้ยเสียงดังมาเลย ลืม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 สวัสดีนะทุกคนฮะ ไม่พอใส่หมวกแล้วเหมือนหนุ่มเลย มันไม่ใช่เหมือนหนุ่มแบบ หนุ่มหนุ่มหนุ่มเมืองเมืองจอกเมืองจีน
มาซาจิพูดมาซาจิมาซา
สุดเกิดเซ่ๆเลยแหละกันคน
ก็บอกเลยไง
ทุกคนรู้ไหมตอนนี้เรากำลังเดินไปไหน
โรงแรม ถามใครวะ
ถามคนในไร่
อ๋อ ตอนนี้อยู่กับดารานะครับดารา
ตอนนี้พวกแมนแมนหมด แมน
อดีตดารา ปัจจุบันอะไรไม่รู้
ปัจจุบัน ปัจจุบันก็
อะไรดาราครับผมไม่ใช่ดารานะครับ
หนุ่มเสื้อดำหล่อจังพะนะ
เออหนุ่มเสื้อดำมือเราข้างหลังนี่
เดินตามก็อย่างนี้
หล่อสูง ดีกีค่ายไอ้ดีกีโตเกียว
หล่อเพี้ยนสวัสดิ์ปากเปรียว
สูงเท่าไหร่นะร้อยแปดสิบเท่าไหร่ สูงร้อยแปดสิบเจ็ดโสด โสดสนิทเปย์ได้
เปย์ได้ครับเปย์ได้ เปย์แน่เด้อมามาหาในยูฟินคลับเนี่ย
เปย์เลยเปย์ได้ใช่ไหม
มาหายูฟินคลับเนี่ยครับพี่เปย์ได้เปย์ได้
จะอยากได้อันนี้
อันนี้คัดเองกับมือนะครับ คัดใจที่เขาไม่เอาแล้วก็เลยแบบว่า
อันนี้เชื่อเลยว่าคัดมาจริง
ทำไมเนี่ย
ครับ
ทำไม
สู้กับเราต้องกันแดงสุดท้ายกันแล้วก็จบไปผมงงมาก อันนี้ก็ฟินคลับนะครับนี่ฟินคลับเจอได้ที่ร้านฟินคลับนะครับทุกวันนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ร้านเปิดทุกวัน
ทุกทุกวันอะไรครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันเนี่ย
ทุกวันหยุด
ไม่ทุกวันเลยก็จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์
อ๋อ แล้วแล้ววันที่สามสิบกุมภาพันธ์นี่เปิดไหมครับบอล
สามสิบกุมภาพันธ์เปิดปกติ
กุมภาพันธ์เปิดไหมครับ
เปิดสิ ไม่มี สู้ในกระไดเนาะ
อันนี้คือยังไม่เลิก
หล่อกล้ามโต ถ้าไม่กล้ามโตก็คงไม่ได้อยู่สังกัดโตเกียวมิวสิกหรอกเขาหล่ออยู่แล้วเขาก็หล่อขึ้นอีกทุกวัน
เปิดแล้วไปแล้ว
มาเปย์ดื่มหน่อย
มาเปย์ดื่มเลยนะครับ คนหนักอยู่เนี่ย คนหนักอยู่คนหนักอยู่
เอาไปฝนตกดิ
หนักไม่เลย
คนหนักหรือฝนตกสรุป
ฝนตกฝนตกเออเออคนหนัก
น้องชื่ออะไรหล่อมากน้องการ
สามโลแล้วนะ
มาเปย์น้องกันหน่อยขอวันละร้อยดื่มก็พอเนาะ
วันละร้อยดื่มก็
พอได้ใช้นี่งวดรถ
ใช่ มาเปมาเปก็ได้มามาทำความรู้จักก่อนก็ได้ฮะ ถ้าติดใจเดี๋ยวค่อยเปก็ได้ นะฮะ
โอ้ยติดแน่นอนทำคนที่เขาทำดีมาก คนที่ทำดีมากทำดีทำถึง พึ่งได้เสียว <laughs> เขาเสียวจริง
ๆเป็นอะไรกับการจุ๊บเนี่ย
เขาอยู่ร้านฟินครับ ดีบอสบิ๊กการันตีคุณภาพใหญ่ยาว
หมายถึง
อะไรกับรายการบอทับบอยุบยอน กูไม่น้ำกี้เตือนทันไหม
เรียลลิตี้โชว์
นี่อย่าเรียกเลยตีอะไรเด้อเหยียบเขาแล้วนะเหยียบเขาแล้วนะพี่มัน
ก็ตัดคลิปบ้างอะไรบ้างไม่ใช่ลงแบบเรียลลิตี้เลย
บอกกล่องของเรามันจะน้องจะปวดข้อมันแต่มึงเอาแค่ไปจ้องน้อง ลั่นลั่น
ใช่มันไกลมากจะบอกว่ามันไกลมาก แต่ว่าถ้ามีเพื่อนเดินก็โอเค
แล้วเขาบอกว่ามันไม่ไกล
มันเดินแบบอ่อนทุกคน
มึงก่อนร่างกายหน้าตี้ แล้วบ่อ้วนว่าสั่น
ไอ้เจมยังไม่เดิน
ทั้งเบาหวานทั้งความดันมึงเบิดมาตี้
ไอ้เจมยังไม่เดินเลย
เทิงความดันเทิงอันโลหิตต่ำโลหิตสูง อันนี้ก็ฟินขับนะครับคนนี้ขายดีที่สุดในร้านนะครับ
แล้วก็ไปหยุดถ่ายด้วย
ขายดีที่สุดในร้านแหละพี่น้อง แต่ว่าเราอาจจะเกานิดนึงแต่ว่าก็พอได้อยู่พอมีมีฟิลเตอร์พอได้ขายอยู่พี่น้อง ตัวจริงลูกค้าอาจจะเรียนนี้นิดหน่อย
แต่ว่าเศร้าถ่ายจะเตือน กระโจใจจะอยู่นะ
สวัสดีครับ
อันนี้เด็กฟินขับนะครับ เอฟ เจ็ดสิบสาม เปได้แต่เขาขั้นต่ำเขามีขั้นต่ำไหมนี่
ตอนนี้โดนวันละหนึ่งร้อยดื่มแล้วครับ
เมื่ออร่อยดื่มพี่น้องเพราะไปเห็นงานก็ได้โอ้ ลูกค้าเพิ่นดีครับ วันละหนึ่งร้อยดื่ม แบบไม่ต้องเข้าร้าน เป็นไปได้อย่างไร วันละหนึ่งร้อยดื่มนะครับ เขาก็เลยมาไต้หวันได้เพราะว่าลูกค้าอนุญาตให้มานะครับ ลูกค้าจะเป็นพักกันมักตุ๊กตาคักซัก สองแม่ลูกกันอะไร สองแม่ลูกขึ้นมาตุ๊กตาค่ะเดี๋ยวจ้าหันเป็นเป็นอย่างกับตุ๊กตาเนาะจ้าเนาะ
มันน่ารัก
คุณหมดกับตุ๊กตาหลายเหมือนแล้วนะวันนี้นะ
รู้ไหมว่ามัน
คุณจะแวะร้านนะคุณเล็ก
โอ้ตกใจนึกว่ากล้อง
คุณจะแวะตุ๊กตาทุกร้านได้นะ
สวัสดีครับ
โอเคโอเค โอเค
มาถ่ายเรียลิตี้โชว์ใหม่นะคะ
น้องบาสใช่น้องบาสเบอร์เจ็ดสาม
เอาอะไรเปล่า
ผมไม่เอา
ซื้ออะไรไหม
ผมลดหุ่นอยู่
โอ้ยอย่าลงเรียลิตี้โชว์
มันขี้เกียจตัดมัน
ใครอยากมาเป็นเจ็ดสามได้นะครับ จมูกจากหมออะไรหมอสิงห์ หรือหมอพรทิพย์ หมอปุ๋ยพรทิพย์
พูดไม่ได้สปอนเซอร์ไม่เข้า
ไหนเอง
มันเกิดอาการ
ถ้าอยากให้พูดก็
ทำไมมือมาได้อ๋อเขามีเหมาดื่มทุกวันอยู่แล้วนะครับวันละร้อยดื่มคนเนี้ย นี่ไงคนเหมา
โอ๊ยไม่ใช่
คนนี้เหมามาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคนนี้เขาได้เหมาทั้งเดือนแล้ว
จริงดิ
ใช่
ไม่ทำงานก็ได้เหรอ
ใช่
ก็คือแบบว่าไปไหนไปไหนก็ได้ใช่ไหม
ถูก
ลูกค้าจ่ายให้ออกแล้ว
ลูกค้าจ่ายให้ทุกวันวันละ
วาสนาเนอะทำทำบุญทำบุญมาด้วยอะไรอ่ะ
ถูกลูกค้าจ่ายทุกวันโอนมาทุกวัน
ไม่ต้องเข้าร้านเลยใช่ปะ
ไม่ต้อง
อยากเห็นหน้าลูกค้าลูกค้าแบบเลิศมาก
เพราะว่า
จินยอดักดม
ใช้กันแดดโซครับ
อ๋อก็เลยจนเหมาใช่ไหมโอ้ยบุดบุดมาก
เอาแล้วตรงเนี้ยจะหนัก
พ่อบอกแล้วเท่านี่
ใช่ใช่ใกล้แล้วเอาปิดหัว
ทำไมรองเท้าลื่นจัง
ก็พื้น
ก่อนเพื่อสแตมมือลงไปเลย
โอ้ยบัดไดเทอยากได้ตะคลิปเลี้ยวเฮา
ให้เขาเมินบ่
ให้เฮาเมือนเพิ่นอยากได้เหรียญ
บอพอเมินปุ๊บกับบูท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  โซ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  น้องลีโอ อย่ายิ้มลูก
สู้ออกน้องลีโอมีหมวก ฉันก็มีหมวกเห็นไหม ฉันก็มีหมวกบิ๊ก
มันบอดีดอก น้องบอกด้วยความห่วงใย คงบ่มีภัย แต่ก็ลองไปให้ลูกเอ้ยทีหลังแพง
อะไรนะ
แต่กับเสียงบ่หอได้ลูก
ทำไมคะ
เสียงไหล
บ้าใครบอกว่าหนูเสียงไหลหนูไม่หนูไม่เคยเสียงไหลหรอก หนูไม่เคยไหลหลัวไหลหลวง อุ้ยโดนต้องไปวัดไหมเมื่อเช้าแล้วก่อน โดนผีเข้า
ผีออกจ้าไปวัดเลยตอนนี้
ยูริขึ้นรถเหรอ
ยูริขึ้นรถแล้วค่ะ
อ๋อยูริขึ้นรถแล้วนะครับยูริไม่ได้มาด้วยนะครับ
เราเป็น ผู้ประสบภัย
ไปค่ะ
มาจ้า
ไปจ้า
รันรันรัน
รันอันนั้นอันอันอันรันไหมอันนั้นไหม
เห็นไหมเนี่ยมันคงทนแค่ไหนเธอดู
คุณซื้อคุณซื้อร่มคุณซื้อร่มก็จบเนาะ
ร่มมีอยู่ ไม่ให้ดูว่ามันคงทน
ซีแกมไม่ได้มาหรอ อ๋อ ลูกค้าไม่ได้เลือก เอาก็มีเลือกบ้างไม่เลือกบ้างก็เป็นเรื่องปกติ น้องไปโรงเรียน บวกกับน้องไม่ได้เลือกโดนเลือก
ไม่ไอ้ที่เขามาเขาเป็นคณะแคมเปญของเขา
เฮ้ยอะไรนี่หิวข้าว มาสาดเยอะมากแข่งกับเมืองไทยเวอร์
ช่องอะไรนะอีพลังช่อง
ดื่มพนักงานเท่าไหร่คะ
ก็ไม่ได้ ทำงาน
ดื่มละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสามารถเปย์ดื่มได้น้องๆไปหาที่บ้านได้นะครับถ้าเหมาแล้ว <laughs> ถ้า
เจอกันที่ร้านนะครับ
<laughs> อยากให้น้องไปหาที่บ้านก็ได้นะแล้วถ้าเกิดสามร้อยดื่มสี่ร้อยดื่มอะไรอย่างเงี้ย
หวานไก่เธอ ไก่ร้านอร่อย
เนี่ยคนนี้เขาได้มาร้อยดื่มแล้วก็ลูกค้าก็ไม่เคยไม่เคยมาหาไม่เคยมา ไม่เคยมาอะไรลูกค้าแบบว่าทำงาน
เอาเอาข้าวหลามไปสิ
จัดไม่เล็กจัด
ร้อยดื่มลูกค้าสามารถเอาน้องๆไปกินหมูกระทะได้เอาแบบไป อะไรนะ เอาไปกวาดบ้านถูบ้านได้ภายในหนึ่งวันหมดหมดเวลาก็ต้องกลับกลับร้านแล้วอะไรเงี้ย
กลับมากวาดที่ร้านต่อ
เออเราเป็นเซลล์อะไรเนี่ย เราทำเราทำมาค้าขายอะไรของเราเนี่ย
ทำทุกอย่าง
แต่เราขายความสุขนะ
ใช่
คือจริงๆแล้วความสุขมันซื้อได้จริงๆทุกคน น้องปาก็ ขับรถไปถึงบ้านมีไม้กวาดหลังรถมี โคกสากกระเบือลูกค้าอยากกินส้มตำอะไรเงี้ยก็ตำบักหุ่งสู่ลูกค้ากินอึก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 อักอึกอึกอะไรเงี้ยก็สกินตำบักหุ่งแซ่บๆอะไรเงี้ย คลินิก
ใครจะเลสิ โค้งเชิญ
โค้งบอกเลสิกตอนนี้ไม่ได้ โค้งพักตาอยู่
นี่เห่าเราคงจ้า หอดใส่ละเม เราเดียวใส่ปะ ใช่เหรอ
แล้ว
แล้วคนที่เดินมาก่อนนะแม่
ไม่ไม่เขานั่งรถมาเมื่อกี้หนูไม่ได้มาทางนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเรามาแบบนี้มันก็เดินดูอะไรไปเรื่อยแวะไปเรื่อย
ชมวิวแหม
เดินไกลมากเกือบสอง
ใช่ไหมก็หนูไปเดินทางนู้นค่ะ
พวกหนูไปอ้อม ทำไมก็ไม่รู้
ก็ใช่ไงก็บอกว่าตรงเนี้ยมันแบบว่าถ้าตรงเนี้ยมันไม่ไกลเดินแล้วก็มีช้อปปิ้งได้แวะได้
ไม่รู้หนูไปทางไหน
เอายูนิโคลก็มีนะเนี่ยยูนิโคล
เนี่ยพวกหนูเดินสวนกันมาอย่างเงี้ย
ยูนิโคลยูนิโคล
พวกหนูเดินสวนกันมาอย่างเงี้ยยูนิโคอยู่ฝั่งซ้าย
ไปค่ะ
ขนาดนั้นมั้ง
โอ้ยเย็นเลย
ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
เขาอยากคอยแต่ค่อยเย็นอยู่
ตำรวจ
โอ้ยมันก็สิลงไงเราถึงแล้วข้างหน้าเนี่ย
เดินไปแบบทางม้าลายไง ลม
ก็เลยเป็นสาวแบบไม่ใจ โอ้ก็เลยเป็นสาวแบบไม่ใจว่าโอ้ยฉันถามลุงค่ะถามข้ามาได้เด้อ
เรียลิตี้แหละถ่ายต่อที่
เรียลิตี้ถ่ายต่อซีสู้หรอไม่สู้หรอ เรียลิตี้ไม่สู้เลยอ่ะ
เอาสู้บักกันไปเท่าไหร่
เราเบิร์ดขึ้นกับบริเวณยังอ่ะ
เอาพอดีได้ย่อยนะนี่ บอลบอล
เรียลิตี้
ได้ตังค์ สเน็คแบน
มันยังมีอยู่เหรอ
ประเทศไทยก็มีจ้ะ
บอกแล้วเถอะวันนั้นอ่ะ
หนูเคยเห็นแต่ของแจก
ชูก้า ชูก้าชิน
ถ้าเดินก่อนนะแล้วพี่เดินตามหลังเราไปเย็น
ไม่เกี่ยวโดนมันไม่โดนพี่ ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
นี่ไงโรงแรมถึงแล้ว นี่ไงโรงแรม
มันบอดี ดอก
โรงแรมเราตื่นไหน
น้องบอกด้วยความห่วงใย เซเว่นเยอะมาก อ๋อไม่ไม่นั่นแหละเพราะเขาจะลุกขึ้นลงมาอย่างเดียววันนี้ วันนี้จะไปม้างเมืองกรุง ไทเป ขอตัวไปอาบน้ำก่อนจะเข้า จะพาสแตมไปดูผู้บ่าวไทเป ไปเสียวปื้อปลือปื้อ เสียวปื้อปลือปื้อ
ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
น้ำเสียง
บ้านนั้นก็อยู่ห้องน้ำ
สแตมต้องดูแลบอลบินนะลูก
หนูจะเอาวิชาที่บอลถ่ายทอดมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
มือในแม่เนาะมือไปได้ใช้แว่นตากูละมือข้าง
เออเออเออมือในแม่นอนให้
เขาไม่ลื่นหรอกเขาใส่รองเท้าอะไรนะ สีแดง
ใส่รองเท้า
เอาเมื่อเช้าทำไม
เขาเป็นสามคู่วันละคู่
แล้วมือกี่ตัวมัน
แต่ว่ามือนี้มืออะไรเปลี่ยนแล้ว
ร้านเก็บไปแล้ว
โอ้ย ก็สีเดบอกก็สีเดว่า
มันก็เหมือนแท็กมันก็มาเปิดไฟ
โอ้ยโอ้ยอะไรกันอะไรกัน
แต่ยังไม่ใส่แว่นแต่ว่าได้ต่ำตึงก็สองคนน่ะนะ เมื่อนี้สิไปมั่ง มั่งไทเปวันนี้จะไปมั่งมั่งผับไทเป จบจบ จบจอบไม่รอหรือ ไปนี่ก่อนไปชำระก่อน ชำระร่างกาย เพราะเดี๋ยวแบบ รอใครนี่ ไปชำระร่างกายเดี๋ยวคืนนี้จะต้องแบบเผื่อเขามาดมอย่างเงี้ยเผื่อเขามาแบบผับไทเปเขามาดมอะไรเงี้ย
ขอดมหน่อยสิ
เออ เผื่อดมแล้วเขาแบบเสียวอย่างเงี้ยแล้วก็ไปต่อใช่ไหม เราก็แบบโสดเนาะ
เอาเออกดผิด
โอ้สติหลุด นี่ลงเหรออันนี้ขึ้นนี่ upstairs
ใช่สัญญาณมีบอก
แล้วแต่
ห้องเราอยู่ชั้นเจ็ดนั่น
กดเลยท่านสุดเลย
ร้านชุดเลยจุด
รถกดร้านชุดเล็ดชุดรีมูไลบูไลฟูเลนหนดไหมนี่
โอเค
เน็ตเล็ดหนดโดสุดไหมนี่
เรียดคูด
รอบูรุสสุดแบบแบบเดมเดม
บรูเดอร์จ้า
แบบแบบเต็มเต็ม
บอลลูเดอร์จ้า เคสหายไปไหน
ไม่ส่ง Seven four thank you กีตอสปารยน มือนี้พี่น้อง มือนี้สิไปผับไต้หวัน สิไปศึกษาดูงานมาปรับปรุงฟินครับพี่น้อง แต่ว่าก็ถือคนดึงไปก็สิลองไปเบิงแต่ว่าก็อยากลองมีแห้งมันจะสักครั้งสักครั้งพี่น้องบ่เคยมีแห้งมาปีหนึงแล้วยังไงดี บ่ได้มีแห้งมาปีหนึงแล้ว เบิ่งดูไต้หวันดู อยากมีแห้งไต้หวันดู
สองปีจ้าปี